สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดบายก็จะมาเตรียมนะคะ มาเตรียมข้าวของที่แอดบายจะทำขนมนะคะ ส่วนจะเป็นขนมนั้นอะไรนั้นแอดบายก็ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะแอดบายยังไม่ได้ทำมะพร้าวเลยนะคะ แอดบายก็จะไม่ยืดเยื้อนะคะ อาจจะมาทำให้อาจจะเตรียมของให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาทำให้ชมนะคะ เพราะว่าแอดบายทำคนเดียวเนาะอาจจะช้า ยังไงก็รอรับชมและขอบกำลังใจให้แอดบายด้วยนะคะ ส่วนแป้งกับ น้ำใบเตยแอดบายก็เตรียมแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดบายจะมาทำทีหลังนะคะ ตอนนี้แอดบายก็ขอไปทำมะพร้าวก่อนนะคะ ไปปอกมะพร้าวก่อนเนาะ นะคะ อาจจะช้าหน่อย ทนรอชมหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นถั่วนึ่งนะคะ ถั่วซีก หรือว่าเรียกง่ายๆก็ว่าถั่วเหลืองเนาะ บ้านๆเราก็เรียกถั่วเหลือง แต่ ชื่อของเขาคือถั่วเขียวซีกนะคะ ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกนะคะ หรือว่าถั่วเหลืองถั่วซีกนะคะ เราจะเรียกว่าถั่วซีกเนาะ นะคะ เนี่ยเราก็จะนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่แช่น้ำ1คืนนะคะ ก็เราจะไม่ให้เขาแตกมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้เปื่อยขนมจะไม่สวยนะคะ บางขนมนะคะ แต่แอดวายจะทำแบบไหนนั้นก็คอยรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม นะคะ ก็จะ นึ่งเอาพอประมาณนี้เนาะ พอให้เขาไม่เปื่อยมากนะคะ เราต้องคอยดูด้วยว่าเขาจะเปื่อยมากไหม แต่ถ้าเราต้องการขนมอีกแบบหนึ่งที่ต้องการเปื่อยๆเราก็ต้องเอาไปโขลกใหม่นะคะ หรือถ้าไปเพศไส้ขนมเนาะ แต่ขนมอะไรนั้น แอดบายก็จะทำง่ายๆนะคะ ไม่ได้ทำให้ยุ่งยากเนาะ ส่วนแป้งแอดบายก็จะเหลือจากทำขนมที่เคยทำนะคะ ก็จะเอามาใช้ มันจะไม่เยอะนะคะ แต่แอดบายจะทำให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ส่วนจะเป็นขนมอะไรนั้นก็ เพื่อนๆก็คอยรับชมนะคะ ใบเตยเราก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราก็ใส่น้ำเยอะหน่อย สีอาจจะไม่สดใสนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้สี สังเคราะห์นะคะ ช่วย เราจะเน้นที่กลิ่นนะคะ ส่วนสีนั้นขอให้แป้งเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปไม่ขาวมากนะคะ เราจะ คงความเป็นแป้งไว้อยู่นะคะ ส่วนสีของใบเตยก็จะ จืดจางหน่อยนะคะ แต่ที่ในท้องตลาดน่ะเขาจะใช้ สีสังเคราะห์นะคะ ช่วยเหลือเพื่อความสวยงามนะคะ แต่แอดบายก็ทำได้แค่ บ้านๆเรานี่แหละเนาะ ใบเตยก็ไม่เยอะนะคะ หลังจากที่ทำวันนั้นแล้วก็เก็บไว้ใน ตู้ไว้นะคะ ก็จะเอามาใช้นะคะ ก็ยังมีความเขียวอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ คอยรับชมและก็ติดตาม ขอกำลังใจให้แอด YY ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ เราจะมาเน้นที่ไหนดี เราจะเน้นสองอย่างนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ